และนี่แหละครับ วันนี้เราจะมา Review มือถือตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีความสามารถโดดเด่น คุณคิดถึงกันหรือไม่กับมือถือปุ่มกดจาก Nokia ซึ่งรอบนี้เราได้รับทั้ง 105 4G และ 110 4G ความแตกต่างกันก็มีอยู่เพียงแค่จุดนี้เท่านั้น ราคากันเองไม่แพงมาก มันดีแค่ไหนเรามารับชมกันได้เลยครับ เอาละครับตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับ Nokia 2 รุ่นก็คือ 110 4G นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่มีกล้องนะครับ แต่ว่ากล่องที่เราจะแกะจริงๆก็คือ 105 4G นั่นเองครับ โดยทั้งคู่นี้ก็จะเป็นมือถือที่มีสเปคเหมือนกันทุกประการต่างกันที่กล้องแค่นั้น โดยข้างในกล่องของ Nokia ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็จะมี 1 นะครับ ก็เป็นตัวเครื่องของเขาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่แยกออกมา ที่2นะครับก็จะเป็นแค่สายชาร์จนะครับ โดยสายชาร์จจะเป็นแบบนี้กำลังอยู่ที่ 5 วัตต์เบาๆนะครับ แล้วก็มีสายเป็น micro USB ซึ่งคาดว่าถ้าเขาจะขายยุโรปต่ออาจจะต้องมีการเปลี่ยนพอร์ตหรืออินเดียในอนาคตเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีคู่มือฉบับย่อมาให้แบบนี้ นี่มีแบบเหมือนกับสมัยก่อนอะคิดถึงสมัยก่อนจังเลยอะ สำหรับคนที่คิดว่าจะมาใช้โทรอะไรพวกนี้พูดเลยนะครับว่า Nokia ทั้ง2รุ่นนั้นสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับดีไซน์ของมันกันดีกว่าครับ สำหรับ Nokia 105 4G และ Nokia 110 4G นะครับก็จะมีหน้าตาที่เรียกได้ว่าพลิกมาด้านหน้าก่อน มันจะมีความคล้ายคลึงกันโดยตอนนี้คือเครื่อง 110 นั้นไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอไปแบบนี้ ซึ่งหน้าจอนั้นก็จะมีขนาดที่เรียกได้ว่า compact แล้วก็ใช้งานได้ดี ปุ่มกดจะเป็นแบบนี้สำหรับในตัว 105 ข้อดีของมันก็คือในการกดนั้นน่ะมันเป็นแบ่งเป็นช่องๆทำให้สามารถกดได้ง่ายกว่า ในขณะที่ตัวที่เน้นความหรูหรา ก็จะเป็นแบบนี้ คือมันจะเป็นแบบเรียบๆ อันนี้จะคล้ายกับมือถือ Nokia ในสมัยก่อนตัวหนึ่งเลยทีเดียวครับ ด้านข้างของมันจะไม่มีปุ่มใดๆทั้งสิ้นทั้งสองฝั่งนะครับ คือฝั่งนี้ฝั่งขวา อันนี้คือฝั่งซ้าย และด้านบนทั้งคู่จะมีช่องเสียบหูฟังมาให้พร้อมกับ ไฟฉายที่เราสามารถกดสั่งงานได้นะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็น ในลักษณะแบบนี้นั่นเอง เราจะขอแกะจากเครื่องที่ไม่ได้เปิดฝาไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ก็คือ Nokia 110 4G การแกะก็คือแกะตามร่องตรงนี้แล้วฝาก็จะเปิด ข้างใน จะมีแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของมันก็จะเป็นขนาดที่ 1,450 มิลลิแอมป์ใครที่ใช้มือถือเช่น Nokia 8110 ตัวกล้วยหอม Nokia 3310 อะไรเงี้ยใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวกัน ข้างในจะมีช่องใส่ micro SD ใส่ได้สูงสุดแค่ 32 กิก แล้วก็ตัว Nano SIM 2 ช่อง เนี่ยครับ และข้อดีของมันก็คือถ้าแบตหมดเนี่ยเราสามารถที่จะเอาแบตเตอรี่ใส่ได้เลย แบบนี้นะครับลำโพงของตัวเครื่อง หลายคนก็คงรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นการโทรหรืออะไรลำโพงจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เสมอ และด้านหลังของ Nokia 110 4G จะมีกล้องความละเอียดมาให้ระดับ VGA ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจ และอีกจุดหนึ่งของ Nokia 110 4G ที่จะให้และแตกต่างจากตัว 105 สังเกต 105 จะไม่มีขั้วสีทอง ดังนั้นเนี่ย 110 4G จะมีการต่อกับตัวอุปกรณ์ช่วยฟังสำหรับผู้ใหญ่ได้ด้วยครับ ดังนั้น Nokia 2รุ่นนี้ก็จะมี character ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีลักษณะที่ โดดเด่นไม่ เหมือนกันในแค่บางจุดเท่านั้น แต่ด้วยราคาที่แตกต่างกันแบบนี้ หลายคนก็บอกว่า เฮ้ย ฟังก์ชันมันก็ต้องมีความแตกต่างกัน ใช่ครับ มันแตกต่างกัน แต่แค่เรื่องเครื่องอัดเสียงเท่านั้น เครื่องช่วยฟังตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้คนที่มีปัญหาในเรื่องของการฟังนั้นนะ สามารถฟังได้เลย ซึ่งฟีเจอร์แบบนี้จะพบได้อยู่ใน Nokia 8210 4G ครับ ฟีเจอร์พื้นฐานของมือถือ Nokia ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า 1 มันก็จะมีเมนูแบบนี้ ให้ดูเมนูนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะดูข้อความ หรือว่าเล่นเกมใหม่ก็ได้เกมงูนะครับ แล้วก็จะมีกล่องข้อความเข้าอะไรเงี้ย2แล้วก็จะเป็นในเรื่องของมีแอป Facebook แต่ Facebook เป็นตลอดด้วย Opera Mini ซึ่ง ก็ตามสภาพครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการเข้าเว็บในสมัยแรกๆนั่นเอง จะมีตัวดนตรี มีวิทยุ มีวิทยุมีหาช่องด้วย และที่สำคัญครับ ไม่เสียบหูฟังก็สามารถฟังได้ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปก่อน นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือมันจะมีเสียงบอกว่าให้หยุดเริ่มนี่ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าปกติเนี่ยมันจะได้ยินแต่ว่านี้ก็ขออภัยจริงครับ คือตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันสามารถที่จะ ฟังได้ ปรากฏว่ามันต้องเสียบหูฟัง แล้วมันสามารถที่จะบันทึกเสียงได้ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างฉลาดดีเหมือนกันนะ แล้วก็ฟังก์ชันปลุก สามารถตั้งปลุกได้ตั้งแต่ปลุกครั้งเดียวหรือปลุกหลายอันก็ได้ มีรายชื่อ รายชื่อตัวนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามือถือตัวนี้เชื่อมกับ Google ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยรายชื่อก็ต้องบันทึกจากซิมการ์ดมานะครับ การเชื่อมต่อการตั้งค่าอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเค นี่บัญชี network ดูได้นะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าเครือข่ายอะไรต่างๆด้วย การสำรองข้อมูลการประหยัดพลังงานอัปเดตเฟิร์มแวร์ ก็สามารถที่จะอัปเดตได้แต่ว่าเราต้องใส่การ์ดความจำแล้วก็ยังมีการติดตั้งแอปพลิเคชันมาให้บางส่วนด้วย แล้วก็เริ่มถึงการอ่านตัวซิมเงี้ย คือมันสามารถที่จะดู ข้อมูลได้หมดเลยนะครับ Internet Service เช็คค่าบริการเช็คคงเหลือถัดไปอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะดูได้ แบบนี้ นี่ก็คือเป็นบริการของตัวซิมนั่นเอง อันนี้ถ้าใครคิดถึงสมัยก่อนก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้แบบนี้ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าแล้วตัวเกมเช่นเกมงูนั้นอ่ะเหมือนกับเครื่องสมัยก่อนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูสั้นๆนะครับ การควบคุมก็คือจะใช้แป้นตัวเลขตรงนี้ก็ได้ หรือจะใช้การกด controller แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่โอ้เสียงคือดังมากกว่าสมัยก่อนนะดังมากกว่าเยอะเลย นี่จบแหละ คือกดผิดนิดนึงนี่มันก็จบเลยนะครับ หรือกดหยุดพักก็ได้นะครับ นี่ให้ดู สมมุติว่าผมพยายามชนนี่ชนตัวเองยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ เพิ่งเล่นไป ดังนั้นนี่ก็ถามว่าตรงนี้ก็เป็นความเพลิดเพลินในมือถือ Nokia ได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นอีกความบันเทิงหนึ่งถ้าสมมติคนจะให้เล่นเนี้ยก็สามารถที่จะ เล่นได้กับมือถือตัวนี้ โดยไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเติม ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าแล้วมือถือปุ่มกดแบบนี้เวลาใช้งานจริงๆแล้วจะรอดไหมนะครับ แล้วผมใช้ระยะเวลากี่วันกว่าแบตเตอรี่จะหมด เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในส่วนของการ test กันนะครับ ซึ่งผมได้บันทึกเอาไว้ในช่วงเวลาของแบตเตอรี่ที่มันจะใกล้หมดจริงๆ ว่าผมใช้ไปแล้วกี่วันนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่เราได้บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่ที่ Nokia 110 4G แล้วก็ 105 4G นั้นก็มีขนาดอยู่ที่ 1,450 มิลลิแอมป์แต่ด้วยฟังก์ชันต่างๆที่ได้อธิบายไปตั้งแต่ต้น มันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่ซับซ้อนมากนัก เน้นเรื่องของการโทรเข้าโทรออกแล้วก็ 4G ที่สามารถใช้งานแบบ Dual Standby ทำให้สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานสุดๆ ถ้ามีการโทรเข้าโทรออกโทรเข้าโทรออกด้วยเนี่ย ก็อยู่ประมาณ 6-7 วันได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ถ้าเป็นคนที่ใช้งานแบบเรียกว่าโทรยาวๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบตหมดเร็วได้ นี่ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการควบคุมปริมาณของการใช้ไฟของตัวเครื่องด้วยเช่นเดียวกันครับ สรุปนะครับสำหรับมือถือ Nokia ตอนนี้พูดเลยนะครับว่ากระแส อินเทรนด์ของปุ่มกดนั้นอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เพราะว่าวัยรุ่นบางคนบอกว่า เอ้ย ฉันใช้งานแค่โทรเข้าโทรออกอะไรเงี้ย บอกว่าไม่อยากเล่นโซเชียลอะไรแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับในเมืองไทยก็คือคนที่มีงบประมาณไม่สูง แล้วก็ต้องการการใช้งานแบบพอเพียง จากที่ทดลองโทรมาโดยผมใช้เจ้า 110 4G นะครับ พบว่าก็โอเคสำหรับคนที่มี Smart Phoine อยู่แล้ว แต่ว่าคิดว่า ถ้าเป็นเครื่องที่รับงานอะไรเงี้ยต้องการแบบง่ายๆ นี่ก็คืออีกทางเรื่องหนึ่งที่ดี แต่ว่าคุณสมบัติในเรื่องของกล้องนั้นก็ต้องบอกไว้เลยนะครับ ว่ากล้องมันเป็นแค่ VGA เท่านั้นก็อาจจะต้องทำใจกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาเรียกได้ว่า คุ้มสำหรับคนที่มองว่าเอ้ยอยากได้มือถือที่ราคาไม่แพงแล้วก็ คิดอยากจะกลับมาเล่นปุ่มกดอีกครั้งนี่ก็คืออีก 2 ตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับในตลาดตอนนี้ครับ โอเค การซื้อขายของมันนะครับ ก็สามารถซื้อได้ทั้งหน้าร้าน MBK ก็มี หน้าร้านพวกขายมือถือทั่วไปก็ยังพอมี และที่สำคัญครับ online store ซึ่ง Nokia นั้นก็วางจำหน่ายอยู่แล้ว ก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ